สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการคุณนายตื่นสายรายการที่จะมาอัปเดตเรื่องราวของคนในแวดวงเซเลบริตี้แฟชั่นความงาม
คุณนายตื่นสาย
และสาระความรู้ด้านสุขภาพค่ะ
ค่ะ พบกันทุกวันอาทิตย์นะคะ ทางช่อง YouTube Dailynews Live -TH ค่ะ กับพวกเราสามสาว Queen Anne ค่ะ
หญิงช้องค่ะ
จิ๊บจิ๊บค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะกำลังเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ที่ทุกคนแบบว่าโอ้โหอากาศร้อนมาก
อืม เออ
แล้วก็นึกถึงทะเลกันเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าอยากจะไปแห่
ใช
วกว่ายกันในทะเลให้มันแบบว่าโหฉ่ำอุรามาก
ค่ะ อืม
ใช่แล้วค่ะ และ item เด็ดนะคะที่ขาดไม่ได้เลยในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือชุดว่ายน้ำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนี้มีทั้ง one piece two piece หรือบางคนอาจจะชอบใส่แบบแฟชั่น ซึ่งเดี๋ยวนี้สาวๆนะคะ ก็ไม่ได้ใส่ลงเล่นในสระว่ายน้ำอย่างเดียวนะคะ แต่ยังแบบว่ากล้าใส่ไปทะเลไปอวดรูปร่างสวยๆ ลงโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
แต่พูดถึงโซเชียลมีเดียเนี่ย ถ้ารูด IG ดูเนี่ยค่ะ จะคิดถึงผู้หญิงอยู่คนหนึ่งในแวดวงเซเลบริตี้
อื
ไม่นึกถึงเธอไม่ได้ค่ะวินาทีนี้
ม อ๋อ
จริงด้วย
ที่เธอแบบว่าชอบมากกับการใส่บิกินี่ไม่ว่าจะในช่วงซัมเมอร์หรือว่าจะเป็นตลอดทั้งปีนะคะเราจะเห็นเธอผ่านอินสตาแกรมของเธอได้จะแบบว่าอวดหุ่นแซ่บให้ได้เห็นกันแล้ววันนี้ค่ะเราก็ได้มาอยู่ที่หน้าบ้านของเธอแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปพบกับเธอข้างในกันเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ไปค่ะ
โอเค ตามมาค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราสามสาวได้เข้ามาอยู่ในบ้านของหญิงแมนเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ไม่ทราบว่าตอนนี้เราอยู่ในห้องอะไรคะ
ตรงนี้นะคะเป็นห้องดูหนังค่ะเป็นห้องนั่งเล่น มันจะอยู่ในชั้น3ซึ่งมันเป็นชั้นที่คนในครอบครัวทุกคนจะมารวมกันอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าส่วนตัวบ้านหนูจริงๆแล้วเราจะแยกกันเป็นคนละชั้นเลยส่วนตัวหนูจะอยู่ชั้นบนสุดชั้น 6
อืม
ที่เราได้ออกแบบเองด้วย
ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นสามีทำสามีเขาแบบละเอียดมากนางนั่งดูทุก
ค่ะ
detail ว่ามุมนี้ต้องมีที่วางของกี่ชั้นแบบนู่นนี่นั่นคือเขาทำแบบดีไซน์เองทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วบ้านหลังนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นเรือนหอของเราด้วย
ใช่ เพราะว่าสร้างขึ้นมาตอนที่ช่วงที่กำลังจะแต่งงานพอดีนี่เดือนเมษายนนี้ก็คือครบปีหนึ่งที่ย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้พอดีเลยค่ะ
อื
ก็ชอบมากบ้านหลังนี้คือมันเป็นศูนย์กลางของเพื่อนๆทุกคนคือ
ม
อืม
ใครแบบผ่านไปผ่านมาก็จะแวะแล้วก็เดินขึ้นมาเลยโดยที่ไม่ได้บอกหนูล่วงหน้าเพราะว่ามันจะแบบอยู่ใกล้แบบเพื่อนไปออกกำลังกายเสร็จก็แบบเดินมาขออาบน้ำ
ค่ะ
เออ
หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จากงั้นเออ
ไม่เหงาเลยอยู่นี่ก็แบบมีคนมาหาตลอดค่ะ
เออเออเออ เออแต่เห็นการตกแต่งแบบส่วนใหญ่เป็นสีเทาสีน้ำตาลอะไรอย่างนี้
อืม
ใช
คือเป็นโทน่สีที่ชอบหรือเปล่าคะ
ก็คิดว่าเขาคุมโทนนะคะ ตรงนี้คุณแม่สามีเป็นคนแบบเป็นคนทำเขาก็จะชอบอะไรที่แบบค่อนข้างจะอิงธรรมชาติอย่างเรื่องต้นไม้ตอนสร้างบ้านเนี้ยค่ะ 6ชั้นนะต้นไม้ใหญ่มากหนูเอาไปไว้ชั้นบนสุดได้เพราะว่าแบบเหมือนคุณแม่เขาก็พูดไว้ก่อนว่าเออบ้านเราควรจะมีสีเขียวควรจะมีต้นไม้อย่างงู้นอย่างนี้บ้างเงี้ยค่ะเราก็ไปเลือกต้นไม้กันตอนนั้นไปที่รู้สึกที่ปทุมธานีต้นใหญ่เลยนะใช้เครนยกขึ้นมา
อืม ค่ะ อืม อืม
อ๋
ก่อนที่จะ
อืม
อ
ประกอบตัวบ้านนะคะ
แต่ก็คือเอาไว้ข้างบนได้
ไว้ข้างบนได้ไว้เดี๋ยวออกไปข้าง นอกก็น่าจะเห็นเพราะมองขึ้นมาข้างบนมันจะเห็นต้นไม้ใหญ่อยู่ค่ะ
อ๋อเป็นต้นอะไรอะคะหญิงแม้น
จำชื่อไม่ได้แล้วอะแต่ว่าแบบเขาไปแบบไปเลือก
อืม
ไปเลือกมา
กันเองใช้เวลาเหมือน
ค่ะ
อืม
กันคือบ้านเนี้ยเขาจะให้ความสำคัญกับต้นไม้มากๆกับธรรมชาติก็คือบ้านเราอยู่ใจกลางเมืองก็จริงแต่เราต้องมีน้ำเราต้องมีสีเขียวเราต้องมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกรีแลกซ์
อืมอืม อ่ะ
แต่อันนี้
อืม
สบาย
ก็คือเป็นบ้านแล้วก็เป็นโฮมออฟฟิศด้วย
อืม
ของสามีใช่เพราะว่าพี่ซันเนี่ยเขาจะทำงานแบบทำหนังตัดหนังส่วนใหญ่เกี่ยวกับพวก
อืม
อืม
ธรรมะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อ่า
ค่ะเขาก็จะมีห้องแบบไว้เป็นห้องเรียกว่าอะไรห้องปฏิบัติการของเขาอยู่ในบ้าน
อ
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็ดีของหนูว่าสามีแบบหนูคิดถึงหนูก็ลงมาหาได้เที่ยว
อยู่บ้าน
<laughs>
หวานเวอร์ใช่ใช่หวานเวอร์
<laughs> ไม่ต้องทำงานไกลใช่
อ่า
เออ
เพราะอย่างตัวหนูเองหนูก็ทำงานเยอะมากด้วยแต่ว่า
ค่ะ
งานการของหนูทั้งหมดที่ทำหนูเป็นคนที่ไม่มีเวลาแบบเรียกว่ามันไม่จำเป็นต้อง fix ว่าเราต้องเข้างานเวลานี้เลิกงานเวลานี้อะค่ะหนูก็เลยค่อนข้างที่จะแบบอยู่บ้านได้ออกไปทำงานเมื่อไหร่ก็ได้
อืม อ่าแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างให้อัปเดตนิดนึงค่ะ
อัปเดตนิดนึง
อืม
เมื่อก่อนตอนแรกทำเสื้อผ้านี่แหละทำพวกชุดว่ายน้ำวันนี้มีเอามาโชว์ด้วยแล้ว
ค่ะ
ใช่
ก็หลังจากนั้นตอนนี้ทำร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะตอนนี้เปิดแล้ว2สาขากำลังจะเปิดอีก5
อืม โอ
ภายใน้ปีหน้า
สองสาขานี้มีที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ
อยู่ที่ G Tower ตรงพระราม9แล้วก็ตรงเมเจอร์รัชโยธิน
อืม
ชื่อร้านอะไรนะคะ
ค่ะ
อืม
ชื่อร้านซูชิเซกิค่ะ
อื
อืม
งงไหมว่าทำไมเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น
ม
อ่าอ่าอ่า
เออ
เออเออ
เล่านิด
นั่นน่ะสิ
เออทำไมทำไม
นึงเล่านิดนึง
ก็เป็นคนชอบทานแล้วอาหารญี่ปุ่นมันเป็นอาหารที่มีคุณภาพแล้วก็แบบไม่อ้วนด้วยแต่ว่าเท่าที่หนู
ค่ะ
อืม
ไปกินมาก็คือแบบราคามันค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะเปิดร้านแล้วทำราคาให้คนจับต้องได้
อ่า
ค่ะ
คนเข้าถึงได้ก็คือคุณภาพพรีเมียมมากแต่ราคานี่คือแบบ
อืม
พวกการหนูขายเขาไป99
เบาๆอ๋อมันก็เลยเหมือนกับว่าเราชอบกินอาหารญี่ปุ่นก็เลยทำให้เราหุ่นอย่างนี้
บาทอะ ใช่
เรียวเลย
ถูกต้องโดยเฉพาะซูชิเซกิกินแล้วหุ่นดีมาก
เออ แต่ก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าหญิงแมนก็คือทำชุดว่ายน้ำ
ค่ะ ใช่
ด้วยใช่ไหม
นี่เป็นคนที่แบบทำอะไรจับฉ่ายมากเลย <laughs> เป็นคนที่แบบอยากแบบนึกว่าอยากจะทำอะไรก็จะลงมือทำโดยที่บางทีไม่ได้มีทางว่าเฮ้ยเราต้องมาทางนี้อย่างเดียวอะค่ะ
อืม ค่ะ
หนูก็เลยจะแบบเครื่องสำอางก็เคยทำเสื้อผ้าเคยทำร้านอาหารก็ทำแล้วก็บางทีก็มาช่วยโรงแรมของทางบ้านพี่ซันด้วยทอสีเลคฮิลที่เมืองกาญ
อืม อืม อ่
อ๋อ
เราก็เข้ามาดูช่วยมาได้แบบช่วยแบบ
า
PR Marketing อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ PR เก่งมากได้ค่ะว่าเต็มตลอดนะยอดจองยาว
ขายของ ยอดจองยาวอ่ะ8ห้อง <laughs> ใครอยากมาอยู่ต้องรีบจองนะคะ
อ่ะแต่ว่าตอนนี้มันใกล้
ค่ะ
summer เนาะแล้วก็หญิงแมนก็คือเป็นคนทำคอลเลกชันชุดว่ายน้ำด้วย
เออ
ใช่
อืม
ก็คือมาจากความชอบอยู่แล้ว
ตอนนี้ยังทำอยู่ไหมคะอันนี้
เออ
ทำเรื่อยๆเลยค่ะเพราะว่าสำหรับแมนแล้ว
อืม
summer ของแมนนะคือทั้งปีคือเราอยู่เมืองไทยอ่ะไม่ว่าเรามันจะเป็นเดือนไหนคือเราก็สามารถใส่
อ่า
อืม
ชุดว่ายน้ำไปทะเลได้แล้วก็เป็นคนชอบไปเที่ยวทะเลมากมากแบบมากแบบมากที่สุดคือสามารถไปได้ตลอดเวลาไม่เบื่อเลย
อืม อ่า ค่ะ
แสดงว่าเป็นคนชอบชุดว่ายน้ำ
ค่ะ
อืม
มาก
ชอบเพราะว่ารู้สึกว่าชุดว่ายน้ำมันเป็นอะไรที่ใส่แล้วสบายใส่แล้วแบบใส่แล้วมันไม่ร้อนแล้วมัน
อืม
อืม
ขยับเขยื้อนอะไรก็สบายสมมุติเวลาแบบไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยค่ะไปทะเล
ค่ะ
อ่า
นะคะปกติผู้หญิงก็จะแพ็คของเยอะมากใช่ไหม
อ่า
หนูอ่ะจะมีแค่กระเป๋าแบบใบเล็กๆใบเดียวแล้วในนั้นมีแต่ชุดว่ายน้ำ
อื
ไม่มีอย่างอื่นเลยใช่
มครีมเคิร์มอะไรมีไหม
ครีมเคิมก็แทบจะไม่เก็บ ส่วนใหญ่ก็คือเก็บก็เก็บชุดว่ายน้ำคือ
เออเก็บ
อ๋อ
มีแต่แบบคือเป็นคน pack light มากค่ะ มีแค่ชุดว่ายน้ำแล้วก็อยู่ได้เลย3 วัน
แล้วอยากจะรู้จังเลยว่าในคอลเลกชันของหญิงแม้นเนี่ยในตู้เสื้อผ้าเนี่ยแบ่งพื้นที่ให้กับ
ชุดว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำเนี่ยเท่าไหร่เอ่ย
เท่าไหร่
ถ้าเอาตามความเป็นจริงถ้าให้นับจริงๆว่าเคยซื้อมานะคะ น่าจะเป็นหลักร้อยชุดได
ร้อยชุด้อืม
แต่ว่าก็มีอยู่ที่บ้านท่านพ่อด้วย แล้วเมื่อก่อนแบบเวลาเราอยู่เมืองนอกเราก็ซื้อแล้วบางทีเรากลับมาเราไม่ได้เอามันกลับมาด้วย มันก็เลยค่อนข้างจะกระจัดกระจายหนูไม่ได้มีเก็บจริงจังขนาดนั้นนะคะ
อืม อืม
แต่ชุดว่ายน้ำนี่มันเป็นอย่างหนึ่งที่แบบไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ซื้อได้ตลอดเวลาทั้งปีทุกร้านคือแค่เห็นแล้วชอบก็ซื้อได้เลย
อ่า มีสไตล์ส่วน
ไม่ว่า
อืม
ตัวอะไรอย่างงี้ไหมแบบว่า
ชอบสไตล์ไหน
one piece two piece อะไรอย่างงี้
ต้องแล้วแต่อารมณ์ช่วงนั้นมากกว่า อย่างช่วงนี้เราจะเน้นซื้อเป็นพวกไอ้นี่มาเยอะมาก ซื้อเป็น one piece ช่วงเนี้ยหนูรู้สึกว่า
อืม
one piece ที่ค่อนข้างมันจะเก็บทรงเก็บอะไรได้ดีนี่เอา
อืม
มานั่งวางไว้ด้วย
อ่า
เออ
อ่าเดี๋ยวให้โชว์หน่อยไหม
เออ
อืม
ได้มีหีบมีหีบ
เดี๋ยวนะ
อันนี้คือที่เป็น
ไหน
ส่วนหนึ่ง
ตัวอย่างนะแต่นี่
อ่าอันนี้แค่ตัวอย่าง
อันนี้แค่อีกส่วนหนึ่ง
นี่แค่อีกส่วนน้อย
เออ
อันนี้คือน้อยมากน้อยมาก
ส่วนน้อยนะคะ
อ่าอ่า
ส่วนน้อย
ๆปกติไม่ได้เก็บในหีบนะคะ แต่นี่แบบคนเอาลงมาให้ดู
อ่า
ค่ะ
ที่บ้านนี่มีเป็นร้อย แต่ว่ามันก็แบบอยู่แยกหลายที่ตอนนี้ก็คือที่อยู่ที่บ้านนี้ก็คือประมาณอันนี้ที่ใส่ช่วงนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
เคล็ดลับ
แล้ววิธีการเลือกใช่เคล็ดลับมาเลยสาว
การเลือกชุดว่ายน้ำจุดหนึ่งคือเราดูที่สีก่อน
อืม
คือตอนแรกอะเราจะหยิบขึ้นมา เพราะว่าเราชอบสีสีนั้น โดยที่เรายังไม่ได้ดูดีไซน์ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมันเป็น one piece หรือ
อืม
two piece ยังไงอะ
อืมอืม
อ่าฮะค่ะ
ค่ะอย่างช่วงนี้แบบอยากใส่สีสดๆ
อืม
อยากไปทะเลอยากเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยก็จะเลือกสีที่มันค่อนข้างจี๊ดจ๊าดอย่างชุด
อ่
อ่าอันนี้
นี้อันนี้ดู
านี
เข้ากับหน้า
ลองใส่ไหม
่
ร้อน
ลองใส่ไหม
อ่า
ใช่ไหม
นี่นะคะนี่สีนีออน
เป็นตารางนิดนึง ตัวนั้นสามีไม่ค่อยปลื้ม
อ๋อ
ไม่ค่อยปลื้ม
ไม่ค่อย
เพราะ
ใช่ไหม
ปลื้ม
อะไรเพราะอะไรเขาหึงไหมเราแต่งใส่ชุดว่ายน้ำอย่างเงี้ย
อืม
ไม่หรอกหนูว่าเขาชินแล้วมากกว่าค่ะแต่ว่าแบบตั้งแต่แต่งงานมาก็ต้องมีความระมัดระวังในการแต่งตัวเลือก
อื ม อืม
อ่า
เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นเนาะไม่ใช่สาวโสดแล้ว
อืม
อ่าอ่า
อ่ะ
อ่ะหนูซื้อได้ทุกราคาทุกแบบคือตั้งแต่แบบหลักร้อยจนถึงหลักหมื่นคือสามารถซื้อได้หลักแสนยังไม่เคย
ต่อไป อืม อืม อ่
อ่าฮะ
แต่ถ้าเคยเดี๋ยวจะมาบอก
า
แล้วหลักหมื่นนี้มันต้องมีอะไรอะ
เออ
accessory อะไรที่รู้สึกว่าพิเศษกว่าหลักร้อย
ไม่ ส่วนใหญ่ถ้าหลักหมื่นนะคะจะเป็นแบรนด์เมืองนอกแล้วเวลาซื้อมาผ้ามันจะไม่เหมือนกันไหนเดี๋ยวขอ
อ่ะไหนอันไหนโอเค
อ่า
ค้นซิขอค้น
นี่ขอค้นเลย
อ่า
ขอค้นแป๊บนึงนะ
ค่ะว่ามีอะไรบ้าง
คือมันแตกต่างกันที่เนื้อผ้า
โอเค อย่างอันเนี้ยอะมันไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่หลักหมื่นนะคะแต่นี้เป็นของ
อ่า
Kendall Jenner กับ
อ่า
Kylie Jenner เขาทำลองจับดูเนื้อผ้าเขาจะเป็นเหมือนเรียกว่าอะไรอะ
อืม ค่ะ
อ่า
เหมือนชุดดำน้ำ
เออ
อ๋
อะค่ะ
เออเออเออนี่
เหมือนเป็นชุด
อ
ค่ะ
wetsuit
เออเวสสูท
อืมเหมือน bodysuit ไอ้ที่มันลงน้ำอืม
เออ ใช่ คือเนื้อผ้าเขาจะมีความหนาแล้วเขาจะมีความเก็บทรงมากกว่า
ก็คือคุณภาพมันดีกว่า
อ่า
ก็ไม่ได้อยากว่าคนอื่นไม่ดีอะนะ
เอามา
อ่ามันแล้วแต่ความ
<laughs> แต่ว่า
เนื้อผ้า
ชอบ
เออเนื้อ
แล้วแต่เนื้อ
เนาะ
ผ้าเนื้อ
ใช
ผ้า
ผ้า
่ ส่วนใหญ่ถ้าซื้อแบรนด์เมืองนอกหลักหมื่นเนี่ยมันจะเป็นที่ cutting แล้วก็ตัวเนื้อผ้าเขาจะค่อนข้างหนาแต่ว่า
อืม อืม แล้วถ้าเป็นแบรนด์ไทยล่ะ
หลักร้อยอย่างของเมืองไทยอ่ะก็ชอบเพราะว่า
อืม อืม
มันราคาค่อนข้างเบาแล้วเราสามารถซื้อได้ง่ายแล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบเอ้ยไม่เป็นไรหรอกซื้อไปก่อนคือต่อให้แบบใส่ไปสองสามทีแล้วเราใช้ไม่ได้แล้วมันก็ยังไม่
ค่ะ
อ่าก็ซื้อบ่อยๆอยู่
เป็นไรนะคะ ก็
แต่ว่ามัน
แล้วเนาะ
ซื้อได้
ถูกใจในรูปแบบ
ในรูปแบบในดีไซน์ในสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เอ๊ะแต่ว่าระหว่าง two piece กับ
อืมอืม อืม
one piece
วันพีชชอบแบบไหนมากกว่า
ชอบทั้งคู่เลยนะคะแต่ว่าช่วงเนี้ย
อืมไหนพี่ขอดู
จะใส่ one piece ค่อนข้างบ่อย
ใส่ อ่าไหนเอ่ย
อันนี้ตัวล่าสุดเพิ่งได้มา
แล้ว
อู้สี
นี
แบบ
ขาว
่ดูความแหวกเว้า
อ๋อ เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสีขาวนี่ใส่ลงน้ำจริงไหมถ้าอย่างเงี้ย
เซ็กซี่ สุด
ใส่จริงใส่ได้ใส่ได้ไม่โป๊เพราะมันแบบเป็นแบบ
ใส่จริงนะไม่โป๊ใช่ไหม
ๆเออ
beachwear เนาะเขาก็คืออยากให้เราใส่
เออ
เออ
อยู่แล้วชอบชอบยิ่งสีอะไรที่มันตัดกับผิวอะยิ่งชอบ
อื
อ่า
ม
แบบถ้าช่วงนั้นแบบตัวแทนมากอย่างเงี้ยสีขาวสีนีออนอะไรเงี้ยก็จะใส่เลยเพราะว่า
ค่ะ อืม
รู้สึกว่ามันยิ่งทำให้เรารู้สึกมีความโดดเด่นมากขึ้น
อ่
อืม
บางทีถ้าชุดว่าย
อืม
า
น้ำเราอะเยอะแล้วชุดว่ายน้ำเราสีสดแล้วชุดว่ายน้ำเราแซ่บแล้วทำให้เราไม่ต้องใส่อ c เซสซอรี่เยอะ
อื
คือเราก็แบบไม่เราก็เลยแบบไปง่ายๆได้
ม
สี
ก็
เลย
ดำมีไหมคะ
คือจุด
มีเยอะด้วยค่ะ
ไหนเอ่ย
มีทุกสีบอกแล้ว
อ๋อสีดำก็มีอยู่นะ
มีสีดำก็มีเยอะเออ
มีทุกสีอ่ะเดี๋ยว
เออ
อันนี้สีดำตัวนี้
โชว์ขึ้นมา
อ๋อ
นี่
นี
ว้า
นี่สีดำ
่
ว
อันนี้ผูกคอเบา
นี่ ตัวนี้ผูกคอตัวนี้ก็ใส่บ่อย
นี
ๆอืม
่
โอ้ยตัวนั้นหนูทำเอง
อ่า
อันนี้หนูดีไซน์เองอันนี้หนูขาย
อันนี
ข้างห้ลังแอบ
เอง
อ๋อ
เซ็กซี่นิด
นี
ประมาณ
่
นึง
3-4 ปีที่แล้วค่ะตอนทำอันนี้ออกมา
อืมอืม
อืมค่ะ
ทำขายเอง
อันนี้ข้างหน้าเรียบๆแต่ข้างหลัง
ข้างหลังใช
อ่
อ่า
่
าโซระ
ซึ่งมันตรงกับ character หนูมาก เพราะว่าหนูเป็นคนที่ไม่แมนเป็นคนที่ไม่ชอบแบบแต่งตัวเยอะ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนเยอะๆ
อ่า
คือจะชอบอะไรที่ค่อนข้างเรียบง่าย แต่ว่ามันจะแฝงไปด้วยความ
แต่แอบมีนิดๆโอเค
อ่า
เซ็กซี่อะไรเงี้ยนิดนึง
อ่าอย่างนี้มีวิ
มีลูกเล่นมีกิมมิค
อืม ไหนเอ่ย
อย่างนี้มีวิธีการใส่ชุดว่ายน้ำให้มันแบบดูแพงแต่ว่าแบบไม่ดูโป๊ไหมแบบ
อัน
อ๋อ
แนะนำเคล็ดลับสาวๆนิดนึง
อืม
เดี๋ยวขอนึกก่อน เพราะว่าจริงๆอ่ะหนูว่าดูโป๊
เออ
สไตล์อืม
ไม่โป๊อาจจะอยู่ที่การมีหน้าอกด้วยอย่างหนึ่งเพราะ
อ๋
อืม
ว่าผู้หญิงบางคนที่เขาหน้าอกค่อนข้างใหญ่พอเขา
อ
ค่ะ
ใส่ปุ๊บมันก็จะเซ็กซี่มากๆไปแต่ว่าตัวมันไม่รู้เป็นคนโชคดีหรือโชคร้ายที่ไม่มีหน้าอกเลย
อืม
เราก็เลยสามารถใส่อะไรก็ได้ที่เรา
เออ
ก็ได้
อยากใส่อย่างเงี้ยค่ะอย่างตัวเนี้ย
เออเออ
เออ
เพื่อนที่มีหน้าอกเคยยืมไปใส่เขาใส่ไม่ได้เลยนะเพราะว่าแบบเขาโป๊
อืม
มันจะอ๋อ
มากแต่พอเราใส่มันก็จะดูเป็นแบบ high fashion เพราะเรา
อืม
อ่า
ไม่มีนม
อ่าไหนแล้วลองดูตัวอื่นหน่อยสิคะว่าแบบ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวอื่น
เวลาเราใส่อะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อตัวนี้ก็มีแอปแววมาแววก็มา มันไม่ใช่ว่าหญิงแมนต้องแซบอย่างเดียวนะคะ
แล้ว อ่า
ว้า
mermaid
เป็นเปลือกหอยเลย
เป็น mermaid เปลือกหอยอันนี้ยังไม่ได้แกะเลย
เป็น mermaid mermaid
เป็น mermaid ใช่
อย่างอันนี้ของแบรนด์ไทยปะคะ
อ๋อมันก็เข้าชุดกัน
นี่ก็แบรนด์ไทยใช่ คือบางอารมณ์เนี่ย
อ่าสีเดียวกัน
บางอารมณ์มันจะเป็นแบบสาวค่อนข้างหวาน ก็จะชอบชุดว่ายน้ำที่มันจะมี
อืม
detail อย่างแบบไข่มงไข่มุกมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นไข่มุกเหมือนกันแล้วชอบมาก
อ่า นี่
อันนี้
อ๋อ
เห็นไหม
อันนี้วันพีซ
อันนี้
วัน
ใช่ไหมคะ
ต้องแบบ
พีซอันนี้
อ่า
น่ารัก
อย่างเงี้ยคือตรงคอมันก็จะมีไข่มุก
ตัวนี้สวย
คือบางทีพอเราแซบตลอดแซบเผ็ดขนาดนั้นน่ะ
อืม
เออ
สามีก็ไม่ได้แบบปลื้มมาก บางทีเราก็เลยต้องมีชุดว่ายน้ำที่แบบเป็นสาวหวานบ้างอะไรบ้างมีเปลี่ยนลุคเปลี่ยน
อื มต้องเปลี่ยน character นิดนึง
คือเท่ากับว่ามีทุกสีและทุกอารมณ์
character ทุกอารมณ์ทุกสีและทุกสไตล์ค่ะใส่ได้หมด
ค่ะ
อืมอืม
เลยค่ะ
เออเอออย่างนี้มีวิธีการเก็บรักษาไหมคะชุดว่ายน้ำ
อืม เออเพราะว่ามีเยอะเหมือนหลายคนก็จะมีเทคนิคเคล็ดลับของตัวเองแต่ของ
แช่ตู้เย็น
ของมันจะไม่ซักน้ำอุ่นน้ำร้อน
หญิง
อืม
คือเวลาสมมติเวลาว่ายน้ำเสร็จเราก็จะเอามาล้างน้ำเปล่าเลย เรา
อ่
ค่ะ
จะไม่ใช้พวกน้ำยาด้วยค่ะ
า
สมมติก็ดูว่าเราไปว่ายทะเลหรือว่ายสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ
อืม
ถ้ามันมีคอลีนเนี่ยมันจะทำให้เสื้อผ้าเราเสียได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ก็จะมาแช่มาซักกับน้ำธรรมดาที่ไม่ใช่น้ำร้อน
อืม
อืม
แล้วก็เอามาตากแค่นั้นเลยค่ะ
อืม
อืมอืม
อืม
แล้วพี่อยากถามนิดนึงว่าในส่วนของคนที่สาวๆที่อยากจะเลือกชุดว่ายน้ำบางคนแบบว่าผิวขาวผิวแทนอวบอวบผอมๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะต้องเลือกยังไง
อืม
สีผิวนี่ไม่เกี่ยว
อ่า
มันอยู่ที่ความมั่นใจ
มั่นใจ
เออ
เพราะว่ามัน
เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะคะ
เราสามารถใส่ได้ทุกสีค่ะที่เราอยากจะใส่
ใช่ใช่
เพราะว่ามันหนูว่าผู้หญิงนะ เวลาใส่ชุดว่ายน้ำให้สวยที่สุดในซัมเมอร์ให้เขาเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดคือความมั่นใจ
อื
อ่า
มันไม่ได้แปลว่าเขาต้องหุ่นดี
ม
มันไม่ได้แปลว่าเขาต้องสวยหรือว่าต้องแบบ perfect
อืม
ค่ะมีหน้าท้องก็ได้แต่
อะไร ใช่
ต้องมั่นใจอ่า
ใช่ อันนี้คือแบบตอนอยู่เมืองนอกคือเวลาไปหาดนะคะ ทุกคนใส่ชุดว่ายน้ำหมดเลย ไม่ว่าจะตัวอ้วนตัวผอมสูงเตี้ยอะไรคือทุกคนใส่
อืม
ทุกคนมีความมั่นใจแล้วทำให้ทุกคนออกมาดูดีได้
อืม อื
ค่ะ
แต่สำหรับคนไทยเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาอ้วนเขาแขนใหญ่เขาใส่ไม่ได้
ม
อืม
อย่าค่ะ ใส่เข้าไป
อย่า
เพราะว่ามันดีจริงๆมันคือถ้าผู้หญิงเรามีความมั่นใจแล้วอะเราใส่อะไรก็สวย
แล้ว
เชื่อเลย
อืมค่ะ
ยิ่งตอนนี้ผู้หญิงเริ่มมีความมั่นใจมีความกล้ามากขึ้นเนาะบางคนไม่ได้ใส่แบบว่าลงสระอย่างเดียวก็ไปทะเล
ใช่ ใช่
อะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเลยอืม
ก็ใส่ได้หมดใช่ ตอนเด็กๆเคยแบบโดนล้อเมื่อก่อนนะจะโดนล้อว่าแบบเฮ้ยผิวดำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อก่อนเราก็จะเป็นคนที่แบบไม่กล้าใส่ชุดว่ายน้ำเลยนะคะ
อ่า
ใส่แขนยาวใส่แบบ
อืม
ปิดหมดเลย
กลัวเพราะ
อ๋อกลัวผิวเราจะเสียอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ว่าเราไปฟังคนอื่นว่าเราพอเราฟังคนอื่นว่าเรามาแล้วเราก็เลยรู้สึกคิดไปเองว่าเราแบบไม่ได้เราทำไม่ได้เราจะใส่แขนยาวเราจะไม่ใส่ชุดว่ายน้ำแต่จุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราว่าเราสวยอะเราว่าเรา
อ่า อืม
อืม
ต้องมั่นใจในตัวเองอะเราว่า
ค่ะ
เรามีดีอะ
อืม
อืม
แล้วพอจุดนั้นที่เรามีความมั่นใจแล้วปุ๊บไอ้คนที่มันเคยว่าเราเคยล้อเราทุกคนหยุดไม่มีใครกล้าพูดอะไรอีกเลยเพราะเขารู้สึกว่าถ้าเขาพูดแล้วมันทำลายเราไม่ได้เขาก็ไม่พูด
อืม
อ่า
คือคนพวกนี้มันก็จะหยุดพูดไปเองคือ
อ่า
อ่า
ค่ะ
เราไม่ได้ต้องการให้ใครมาว่าอะไรเราทั้งนั้นเพราะตัวเราต้องรู้ดีที่สุดว่าเราเป็นยังไงแล้วเราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อย่าแบบปล่อยให้เสียงหรือว่าคนอื่นมาทำให้เราขาดความ
ความมั่นใจเรา
ขาดความมั่นใจ
มั่นใจใช่
อ่า แล้วพอเราเจอหน้าร้อนอย่างนี้ใส่ชุดว่ายน้ำ
อืม อืม
ผิวล่ะคะทั้งผิวทั้งผมเราจะดูแลยังไง
อันนี้
อ่า
เอ่ยเออ
เนี่ยค่ะปัญหาที่ไม่เคยเกิดขึ้นเพราะเมื่อก่อนเด็กมาก
เออ
<laughs> ทุกวันนี้ก็เริ่มมีปัญหาแล้วเพราะว่าเหมือนแบบพออายุเยอะขึ้นแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นถูกไหมคะ
อืมอืม
ค่ะ
อืมอืม
ก็เลยต้องเริ่มบำรุงเมื่อก่อนเวลาแบบไปทะเลไปอะไรครีมกันแดดก็ไม่ทาด้วยซ้ำนะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องทาบ้างเพราะว่าฝ้ากระอะไรก็เริ่มถาม
อืมอืมอืม
อืม
หาแต่เคล็ดลับที่ใช้เวลาไปทะเลแล้วชอบมาก
ค่ะ
อ่า
ไม่รู้ว่ามีใครเคย
คือ
เคยอ่าแบบ
ลองไหม
อ่ะ
ไหนเอ่ย
น้ำมันมะพร้าวค่ะ
อ๋อ
อ่
อ๋อ
ไม่เคยเลย
า
น้ำมันมะพร้าว
เออจริงเหรอ
อ่าสินค้า
ไม่ต้อง
เออ
ไทยด้วยอืม
มียี่ห้อด้วยนะไม่ต้องมียี่ห้อคืออะไรก็ได้ใช้ทาเพื่ออาบแดดอาบแดดเสร็จอาบน้ำก็ทาเพื่อความชุ่มชื้นน้ำมันมะพร้าวขวดเดียว
อืม
อืม
อยู่ชอบมาก
ขวดเดียวจบ
อืมอืม
ชอบมากๆค่ะ
เพราะว่ามันจะได้ช่วยบำรุงผิวไปด้วย
ต้องไปลอง
ใช่
ปกป้องผิวไปด้วย
แล้วเวลาไปแทนนะไปต้องการผิวแทนน้ำมันมะพร้าวทำให้สีเราสวยมากเลยด้วย
อ
อ๋
ค่ะลองดู
ื ม
อทั้งปกป้องแล้วก็ช่วยเสริมให้ผิวแทนด้วยแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปเจอกับชุดที่หญิงแบบว่าเป็นชุดเด็ด
ใช่ อยากนำเสนอ
อ่าหนึ่งในชุดเด็ดใช่ไหมคะถ้างั้น
อยากนำเสนออยากนำเสนอ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าหญิงจะใส่แล้วแซ่บขนาดไหนค่ะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ติดตามค่ะ
ได้
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ move กันมาที่อ่างจากุซี่แล้ว
ใช
ค่ะ
่
ที่หญิงแม้บอกว่านำเสนอมากๆ
ใช่เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ชิลมากมันไม่ใช่สระว่ายน้ำนะคะมันว่ายน้ำไม่ได้แต่ว่า
ค่ะ
มันจะเป็นอ่างสปาที่มีระบบนวดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะนั่งกันได้8คนเวลาเพื่อนๆมาก็คือจะนั่งกันเต็มเลยแล้วก็แบบ
อ่า
อืม
พอว่ายน้ำตรงนี้เสร็จก็จะลุกขึ้นมากินข้าว
อื
อะไรกันสบ
ค่ะ
ม
เรียกว่าเป็นชั้นที่ว่า
าย
relax เลย
ใช่เป็นชั้นธรรมชาติแต่วันนี้ไม่ relax เลยเพราะว่าต้อง
อืม
ค่ะ
ลงน้ำคนเดียว
คนเดียว ตายแล้ว
เพราะว่าไม่มีใครลงด้วยทำไมอะคะทำไม
ว้ายอย่าเลยนู่นพี่น้อง
ลงไหม
เพราะว่าถ้าพี่ลงแล้วหญิงแม้จะ drop มากค่ะ
โอ
หนู
พี่ต้อง
้
ยอม
drop
ยขนาด
พี่ค่ะ
ความมั่นใจพี่เต็มร้อย
นั้น
เต็มถูกต้องค่ะ
ค่ะอันนี้
พี่ก็ยอมให้
นี่พี่ใส่ชุดว่ายน้ำสวยนะคะความมั่นใจ
ค่ะ
เออ
ต้องมา
เออ
ใช่พี่
ใช่
อ่า
ยอมให้หญิงแม้เลยดีกว่า
อีกคำถามหนึ่งอันนี้มีวิธีการในการใส่ชุดยังไงให้แบบดูเซ็กซี่ดูแบบอวดหน้า
นอกจากความมั่นใจแล้วใช่ไหมถ้า
อืม
ไม่ตายไม่ตายใส่แล้วไม่
ไม่ตายไม่
ใส่แล้วไม่
ตาย
ตาย
โอเคโอเคถ้านอกจากความมั่นใจก็คือมีอีกจุดหนึ่งก็คือสมมตินะสมมติเราขาสั้นแล้วเราอยากให้รู้สึกว่าเราอยากขาดูยาวอยากดูผอมอะค่ะ
ตาย เออ
ค่ะ
เราก็จะเลือกชุด one piece ที่มีแหวกสูงนิดนึง
อืม
ว้าว
อ่า
ถ้าสำหรับพี่น้องก็อาจจะ
ว้าวสูงขึ้นมานิด
แหวก
สูงขึ้นมา
นึง
ประมาณนี้
ถึงตรงนี้ถึงตรงนี้
อ่า
นะคะ
<laughs> ใช่
ให้เว้าสูงขึ้นมานิด
ใช่
ยาวไป
นึง
พอ
ยาว
เราเว้าสูงปุ๊บมันก็จะทำให้ช่วงขาเราดูยาวแล้วเราก็จะดูไม่ตันค่ะก็คือทุกคนแหละไม่ว่าจะรูปร่าง
สูงไป อื มอืมอืมอืม
ค่ะ
แบบไหนอยากแขนใหญ่หน้าท้องใหญ่ชุดว่ายน้ำเราสามารถมีแบบที่มันเหมาะสมกับแบบนะคะก็ลองศึกษาดู
อ๋อ ได
อ่า
้
ได้เนาะ
เลยอ่า
วันนี้เราก็ได้มาอัปเดต
อ่า
เนาะดูคอลเลกชันซัมเมอร์ชุดว่ายน้ำของหญิง
อัปเดต
รู้
แม้น
และลงอ่าง
เคล็ดลับมากมาย
เรียบร้อย
และลงอ่างค่ะ
ได้เคล็ดลับด้วยในช่วง
เออ
ค่ะ
ซัมเมอร์เนาะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณหม่อมราชวงศ์แม้นนฤมาศยุคลสวัสดิ์ชูโตมากนะคะที่ได้มาเปิด
เย้ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณนะ
บ้านแล้วก็
ะ
คะ
มาใส่ชุดว่ายน้ำโชว์ด้วย
ส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนั้นก็เดี๋ยวมาติดตามกันสำหรับวันนี้เราพวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ